เตรียมพร้อมกันหรือยังเมื่อข้อมูลคนไทย ห้าสิบห้า ล้านคนถูกแฮกเกอร์ขโมยไป บอกเฮ้ยเราต้องเตรียมรับมือกับมันยังไง สวัสดีครับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับในช่วงรู้ข่าวทันกฎหมายกับทนายอานนท์เชื้อสัตตบงกช ก็ถือเป็นข่าวน่าตกใจนะฮะที่อยู่ๆทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลท่านชัยวุฒิมีการออกมาพูดถึงแฮกเกอร์ที่มีการขโมยข้อมูลคนไทย ห้าสิบห้า ล้านคนนะจากเพจนายเนียไปโพสต์ขายนะฮะในเว็บไซต์ Breachform นะฮะขายข้อมูลคนไทย ห้าสิบห้า ล้านคน ซึ่งหน่วยงานดิจิตอลแล้วก็ตำรวจสืบสวน เกี่ยวกับไซเบอร์อาชญากรรมทางเทคโนโลยีมีการประชุมกันบอกเฮ้ยมันเป็นความจริงไหมเฮ้ยรั่วมาจากไหนวะ ที่เขาสงสัยคืออาจจะรั่วมาจากเว็บ แอปหมอพร้อม ที่คนไทยไปลงทะเบียนกันช่วงโควิดนะว่าบอกเฮ้ยคีย์ข้อมูลคีย์บัตรประชาชนวันเดือนปีเกิดลงไปบอกเฮ้ยเขาแฮ็กไปหมดแล้วมันเอามาประกาศขาย แม้ตอนนี้กระทรวงดิจิทัลมีการขออำนาจศาลในการปิดเพจเขาเขาก็มีการเปิดใหม่ขยับเปิดใหม่ไปเรื่อย ทีนี้บอกถามผู้เชี่ยวชาญบอกมันขโมยไปจริงไหม ดอกเตอร์ปริญญานะฮะมีการออกมากล่าวถึงบอกคนไทยน่ะข้อมูลมันสามารถรั่วได้หลายทางไม่ว่าคุณจะไปลงทะเบียนไปโรงพยาบาล ไปสมัครอะไรต่างๆในโซเชียลเหล่านี้ข้อมูลคุณหลุดไปได้ง่ายถูกดูดไปได้ง่าย หรือแม้แต่ไปลงข้อมูลไว้ในส่วนของบริษัทห้างร้านต่างๆหลุดไปได้ทั้งหมดเลย ฉะนั้นถามว่าข้อมูลคนไทยรั่วไหมมันรั่วมานานแล้วฉะนั้นทุกคนพึงสังวรไว้นะฮะว่าข้อมูลคุณไม่ว่าจะเป็นวันเดือนปีเกิดหมายเลขบัตรประชาชนที่หวงนักหวงหนาชื่อนามสกุลนะฮะเบอร์โทรศัพท์เฮ้ยหลุดแน่นอนเว้ย ทีนี้บอกเฮ้ยต้องกูต้องเตรียมรับมือกับไอ้พวกโจรอาชญากรรมทางเทคโนโลยียังไงบ้างนะฮะ ตรงนี้นะฮะผมจะมาให้ข้อคิดและเสนอแนะวิธีในการที่บอกเฮ้ยจะต้องป้องกัน บรรดาไอ้พวกที่มันอาจจะเอาข้อมูลเราที่รั่ว ไม่ว่ารั่วโดยตรงหรือรั่วโดยอ้อมกันแล้วแต่บอกเฮ้ยถ้าเกิดเราโดนบอทโจมตีนะฮะเบื้องต้นเขาบอกสังเกตเลย โทรศัพท์คุณนี่ดังนะฮะดังแต่ยกหูไม่มีคนรับนั่นแสดงว่าบอทกวาดข้อมูลเบอร์โทรของคุณเข้าไปรวมไว้แล้ว รั่วเป็นการรั่วข้อมูลอย่างหนึ่งนะทีนี้บอกเฮ้ยเราเตรียมตัวยังไงบ้าง อันดับแรกนะฮะที่ผมอยากเสนอแนะก็คือในส่วนของการเซตโทรศัพท์ไม่ว่าจะเป็นรหัสผ่าน password ต่างๆข้อมูล net bank นะฮะที่มีรหัสผ่านที่เป็นเกี่ยวกับหมายเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักวันเดือนปีเกิดชื่อนามสกุลอะไรก็แล้วแต่ให้เปลี่ยนออกนะฮะสันนิษฐานเลยว่าในส่วนของการรั่วมันจะรั่วชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดอาชีพนะฮะที่คุณไปให้ข้อมูลไว้ไม่ว่าจะไปแอปหมอพร้อมหรืออะไรก็แล้วแต่ละสันนิษฐานพึงสังวรบอกให้กูรั่วแน่นอนนะฮะดังนั้นการที่เราเอาชื่อวันเดือนปีเกิดหมายเลขสิบสามหลักไปตั้งรหัสผ่าน password ต่างๆบอกเฮ้ยเปลี่ยนออกทั้งหมด ห้ามใช้นะฮะให้ใช้อย่างอื่นแทน ทีนี้อันดับที่สองนี่เราควรที่จะมาเปลี่ยนรหัสในส่วนของโซเชียล นะ Facebook YouTube อ่า Twitter หรือ TikTok ก็แล้วแต่ โดยเฉพาะบรรดาบุคคลซึ่งสร้างรายได้จาก YouTube Facebook ซึ่งมีผู้ Follow เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน เปลี่ยนออกให้หมดเลย ห้ามใส่หมายเลขที่ลงวันเดือนปีเกิด หมายเลขบัตรประชาชน ชื่อนามสกุลบอกให้เปลี่ยนหมดเลยนะฮะอย่าเอาข้อมูลส่วนตัวไปใส่ คุณไปใส่นู่นหมายเลขห้องนะหรือหมายเลขเบอร์รองเท้าเฮ้ยมีเยอะแยะใส่ไปเลยแต่อย่าเอาวันเดือนปีเกิดอย่าเอาหมายเลขบัตรบอกลบออกหมดเปลี่ยนออกหมดนะฮะอย่าไปใช้ ทีนี้ในส่วนของอ่าอีกช่องทางหนึ่งที่คนร้ายนับมักนำข้อมูลมาโจมตีเรา นั่นคือโทรศัพท์จากหน่วยงานราชการไว้ นะสวัสดีครับคุณอานนท์เชื้อสัตบงกชวันเดือนปีเกิดถูกต้องไหมครับพอได้รับปั๊บบอกเฮ้ยข้อมูลกูไปละน่าเชื่อเว้ยราชการโทรมาแท้มันรู้หมดเลยนะ ตรงนี้เราพึงสังวรไว้บอกเฮ้ยไม่มั่นใจต่อไปนะฮะต่อไปนับจากข่าวที่ข้อมูลเรารั่วแล้วเฮ้ยไม่เชื่อเว้ย ใครก็ช่างโทรมากูไม่เชื่ออย่างเดียวนะฮะบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักเฮ้ยมึงฟาดเรียบเลยเว้ย <laughs> นะเราอย่าไปเชื่อหน่วยงานราชการเขาไม่มีหรอกส่งหนังสือทางโซเชียลส่งหมายเรียกพยานทางอ่าไลน์ทางเฟซบอกเฮ้ยไม่มีเว้ย ในส่วนราชการในการที่จะออกหมายเรียกหมายเชิญตัวหมายพยานทุกอย่างหรือหนังสืออะไรก็แล้วแต่รวมทั้งเป็นหนังสืออ้างอิงจากปปงให้ส่งทรัพย์สินเข้ามาตรวจสอบการฟอกเงินบอกให้กูไม่เชื่อต่อไปกูไม่เชื่อเด็ดขาดนะฮะต้องมีหนังสือส่งไปรษณีย์ตอบรับมาเท่านั้นนะถึงจะเชื่อในระบบโซเชียลต่อไปบอกเฮ้ยอย่าอย่าเลยนะฮะจะอ้างหน่วยงานไหนก็ช่างกูไม่เชื่อทั้งสิ้น นอกจากนั้นการโทรศัพท์นะอ้างว่าหน่วยงานราชการตอนนี้ผม เป็นพนักงานสอบสวนเกี่ยวกับการฟอกเงินผมขอตรวจสอบว่าคุณมีบัญชีอะไรบ้าง ห้ามบอกนะฮะหมายเลขบัญชีธนาคารเพราะข้อมูลวันเดือนปีเกิดนะฮะชื่อพ่อชื่อแม่เขารู้หมดแล้วนะมันเอาไปลองเปลี่ยนลองสับหมายเลขทุกอย่างบอกเฮ้ยเสี่ยง การที่มันรู้ข้อมูลเราไม่ใช่ว่ามันจะรู้เลขบัญชีเราแต่มันจะต้องเอาสองอย่างมาประกอบกัน ฉะนั้นถ้ามันถามเลขบัญชีถามอะไรบอกเฮ้ยห้ามบอกเด็ดขาด นะฮะข้อมูลรั่วรั่วไป นะแต่ตรงนี้เราเซฟของเรานะฮะไม่บอกเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ช่างหมายเลขบัตรอ่าหมายเลขบัญชีต่างๆธนาคารอะไรบ้างบอกกูห้ามบอกกูไม่พูดอย่างเดียวนะฮะ นอกจากนี้ในส่วนของการที่มีเพื่อนทักมาในเฟซในไลน์บอกเฮ้ยพันอานนท์กูเดือดร้อนตอนนี้กูตกรถอยู่ศรีราชาโอนเงินมาให้กูหน่อย ถ้าเป็นเจอพวกไม้นี้ให้พึงสังวรไหมบอกเฮ้ยเฟซเพื่อนกูปิวละ นะฮะแฮกเกอร์มันเอาวันเดือนปีเกิดชื่อพ่อชื่อแม่หมายเลขทะเบียนเข้าไปล็อกเรียบร้อยขโมยไปเรียบร้อยห้ามให้ยืมเด็ดขาดอย่าไปเชื่อมัน นะฮะตรงนี้ให้พึงสังวรไว้เลย นอกจากนั้นถ้าเป็นกรณีอ่า Messenger ให้เราหมัดมันตรวจสอบบ่อยๆเพราะบางครั้งธนาคารแจ้งเตือนเราติ้งติ้งมีการถอนเงินอะไรให้เราตรวจสอบข้อความบ่อยๆอย่าเผลอนะฮะนับตั้งแต่วันนี้ไปในการถูกโจมตีจากการถูกขโมยข้อมูลห้าสิบห้าล้านคนของคนไทยบอกเฮ้ยกูต้องเตรียมพร้อมแล้วตอนนี้นะฮะมันจะเอาอะไรข้อมูลของกูไปใช้บอกเฮ้ยกูต้องเตรียมละ นะฮะดังนั้นต่อไปนะฮะในส่วนของการที่เราคุมข้อมูลเราอยู่นะเน็ตแบงก์กูไม่ปิวไม่มีใครโอนเงินกูได้นะแล้วเฟซไลน์ YouTube TikTok เรายังอยู่ครบไม่ถูกเขาขโมยไปเท่านี้เราก็คุม ทรัพย์สินของเราอยู่ละซึ่งอาจจะถูกโจมตีจากการนำข้อมูลไปใช้ในการเข้าขโมยเข้าแฮ็กเข้ากดเงินรูดเงินถอนเงินนะฮะดังนั้นถ้าเราคุมตรงนี้อยู่บอกเฮ้ยสบายใจมึงมาเลยนะฮะอาชญากรรมอาชญากรแฮกเกอร์นะฮะกู save ของกูไว้หมดทุกอย่างแล้วแต่ยังไงซะมีเคล็ดสาระความรู้ดีๆทนายอานนท์ก็จะแวะให้ความรู้กันเช่นเคยวันนี้คงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ